สวัสดีครับ วันนี้เอาไฟฉายอีกหนึ่งตัวมาให้ชมกันนะครับ ตัวนี้เป็นของขวัญจากพี่ชายที่ส่งมาให้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เป็นเจ้าของเดียวกับเพจแบตเตอรี่ไทยแลนด์นะครับ ก็ฝากไปอุดหนุนฝากไปกดติดตามได้นะครับ หลักๆเลยเขาก็จะขายอุปกรณ์เกี่ยวกับไฟฉายถ่านไฟฉาย อุปกรณ์ อี ดี ซี นะครับ มีทั้ง ครีมมีดพับ อะไรต่างๆ แต่หลักๆจะเป็นไฟฉายนะ กับพวกแบตเตอรี่นะครับ ฝากไปอุดหนุนได้นะครับ ของถูกของดีมีรับประกันมีการดูแลให้หลังการขาย อันนี้ สุดยอดมากนะครับ แล้วก็เป็นสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมาก อันนี้พี่แกส่งมาให้ช่วง เอ่อ น่าจะช่วง ก่อนปีใหม่หรือหลังปีใหม่นี่แหละ ถ้าผมจำผิดผมขออภัยนะ พอดีแบบ ผมความจำไม่ค่อยดีนะครับ ส่งมาคู่กับตัว เอ่อ เป็น พวงกุญแจที่เปิดขวด เป็น carabiner แล้วก็เป็นสนับนิ้ว แล้วก็มีที่ทุบกระจกด้วย โอ้ หลายฟังก์ชันมาก อันนั้นสามตัวนะครับ ตัวนั้นเดี๋ยวจะมีโอกาสจะเอามา จัดกิจกรรมแจกสมาชิกในกลุ่มพันธมิตรคนรักคอนดีซี อ่า ใครยังไม่เข้ากลุ่มไปเข้ากลุ่มกันได้นะครับ กลุ่มนี้ มีของแจกตลอดนะครับ อย่างน้อยปีนึงอ่ะผมแจกประมาณสองครั้งนะครับ หรือไม่ก็หนึ่งครั้ง นะกลุ่มอื่นกลุ่มใหญ่อาจจะไม่แจกก็ไม่รู้นะครับ อันนี้แจกเพื่อให้สนุกกันนะครับ ไม่ได้อะไรมากมาย บางที ของส่วนใหญ่แพงๆเนี่ยเป็นของส่วนตัวที่ผมซื้อมาทั้งนั้นนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูไฟฉายตัวนี้กัน เป็นไฟฉายเล็กจิ๋วมากนะครับ แบรนด์ยี่ห้อเนี่ยไม่มียี่ห้อนะ เดาว่า อันนี้ผมเดานะ อ่า น่าจะเป็นของ ทดสอบของโปรโตไทป์หรือไม่ก็ของแถมจากทาง จากทาง อ่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ จากทาง แบรนด์สินค้าที่พี่แกสั่งซื้อเข้ามาเป็นล็อตเพื่อขาย แล้วเขามีของแถมให้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ ผมไม่ได้ถามแกนะครับ แต่ว่ามันไม่มีแบรนด์นะ ตีว่าเป็นไฟฉายคาดหัวไซส์จิ๋วแล้วกันเนาะ นี่ครับ เผื่อเพื่อนๆสนใจนะ ก็ลองทักไปถามพี่แกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ อ่า ถ้าใครสนใจนะ คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมจะทิ้ง อ่า เฟซบุ๊ก ส่วนตัวพี่แกให้ หรือไม่ก็เข้าไปใน Facebook แล้วพิมพ์คำว่าแบตเตอรี่ไทยแลนด์ก็จะเจอเหมือนกันนะครับ แบตเตอรี่ไทยแลนด์นะ เดี๋ยวหาให้ดูเลยแล้วกัน เดี๋ยวจะหาว่า ไอ้นี่อีก อันนี้ผมก็เพิ่ง เอ่อ เพิ่งซื้อครีมแกไปนะครับ นี่ซื้อจริงนะ ดูโปรไฟล์แป๊บหนึ่ง นี่ครับแบตเตอรี่ไทยแลนด์เข้าไปติดตามแล้วก็ เอ่อรอซื้อของก็ได้ อันนี้แกเอาของแบบ คล้ายๆกับว่าของมี ตำหนินิดหน่อยนะครับ แต่ว่ามันยังใช้งานได้ปกตินะ มาขายนะครับ เป็นพวกครีมต่างๆ ผมปิดตัวนี้มานะครับ เอ่อฮูฮัว เค สามสิบ นะครับ เป็นครีมสำหรับใช้งานนะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเอง โคตรถูก มือหนึ่งน่าจะประมาณ แปดเก้าร้อย นะครับ ตัวนี้ ไม่ก็ประมาณ พันสามร้อย หรือเท่าไหร่เนี่ยผมจำไม่ผิดนะ แต่ว่าหลายร้อยอยู่นะครับ นี่แกขายอยู่นะครับรุ่นนี้ ดูราคา แค่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท Type C นี่ครับ ฟังก์ชันก็ตามนี้เลยนะ มีไฟ สองระดับนะครับ มีแยกสองแบบ มีแบบอันนี้ด้วย นะครับ เป็นไฟฉายคาดหัวนะ พกพาง่ายๆนะครับ ใส่กระเป๋าเล็กก็ได้นะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท ย้ำว่าหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท อย่าไปคิดเยอะนะครับ คิดซะว่าเป็นไฟฉายแบบ มันดีกว่าซื้อตามตลาดนัดแน่นอนครับพวกนี้ เพราะว่ามันเป็นของงานโรงงานเกรดโรงงานนะครับ ที่แกคัดมาขายนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันกัน ก็เป็นไฟฉายคาดหัวนะครับ มีสายรัดหัวมาให้นะครับ นี่สามารถปรับระดับได้ ถ้าไม่ชอบก็ถอดออกได้นะ เนี่ยง่ายๆถอดออกแค่นี้เอง นะครับ อ่า ถ้าใส่ก็ใส่กลับเข้าไปแบบนี้ มันจะเป็นตัวหนีบนะครับ ตัวนี้เราสามารถไปหนีบกับปกเสื้อปกกางเกงหรือกระเป๋าได้เหมือนกันนะ อ่ะ นี่ครับ นี่เวลาใส่ก็แค่นี้เอง นะครับ มีที่ชาร์จให้เป็น Type C นะครับ จะมีจุกยางปิดอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีไฟบอกระดับแบตเตอรี่อยู่ สี่ ขีดนะครับ วัสดุเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับ ก็ งานค่อนข้างใช้ได้นะครับ ในราคา ร้อยกว่าบาท งานเรียนใช้ได้เลยนะครับ นี่ ครับ หลอดไฟก็จะมีอยู่ น่าจะสองหลอดหลักนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็มีปุ่มเปิด สองปุ่ม อันนี้เปิดได้เลยไม่ต้องกดสองรอบเหมือนอย่างตัว เอ่อ ตัวที่แล้วที่ผมรีวิวนะ เนี่ยลองกดเปิดได้เลยนะครับ ปุ่มขวานะครับ ถ้าฝั่งนี้ก็ปุ่มขวานะ กดเปิดได้เลย ฟึบ เปิดหนึ่งครั้งเป็นหลอดไฟหลักนะครับ แสงสว่างสูงสุดนะ ถ้าผมจำไม่ผิด อีกหนึ่งครั้งเป็นไฟ drop นะครับ drop ลงมาหน่อยนึง อีกหนึ่งครั้งเป็นไฟสีแดงด้านข้างนี้นะครับ หนึ่งครั้งไฟกระพริบ ไฟฉุกเฉินนะครับ ไฟสลับ รถเสีย รถพัง นี่เห็นไหม มี ขีดแบตเตอรี่บอกด้วยนะ ว่ามีสี่ขีดนะครับ อีกหนึ่งครั้งปิดนะครับ ส่วนตัวด้านซ้ายนะครับ ปุ่มด้านซ้าย ก็จะเป็นเปิด คล้ายๆระบบเซ็นเซอร์ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่า ใช่จริงๆด้วยระบบเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์เขาจะมีสองตัวตรงนี้ เวลาเปิดใช้งานจะมีไฟเขียวๆตรงนี้ด้วยนะครับ อ่า ครับ นี่เปิด นี่ปิดนะครับ เปิด ปิด อ่า กดอีกครั้งหนึ่ง เปิดปิดเหมือนกัน อีกครั้งหนึ่ง อ่า เปิดปิด ครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นไฟฉายตัวเล็กใช้งานง่ายๆนะครับ พกง่ายด้วยขนาดมันเล็กมากเลยนะ เทียบกับอะไรดีวะ อืม เดี๋ยวผมเทียบกับ มีดพับให้ดูแล้วกันเนาะ เป็น Spyderco Endura โฟร์ นะครับ ที่ขนาดใบสี่นิ้วนะ ใบสี่นิ้ว นี่ นี่ใบสี่นิ้วเอากลางใบให้ดูนี่ครับขนาดประมาณนี้นะไม่ ไม่ได้ใหญ่มากเลยนะเล็กมากเลยนะครับ พกในกระเป๋า กระเป๋าคาดอกคาดเอวได้นะครับสบายส่วนใหญ่ผมก็พกกระเป๋าแบบนั้นนะครับ ส่วนถ้าเป็นกระเป๋าสะพายข้างใบใหญ่หน่อยผมก็พกอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เหมาะกับการใช้งานทั่วๆไปนะครับแสงที่ได้ก็ ส่องระยะหวังผลมันเป็นแสงออกแนวกว้างๆนะระยะหวังผลก็จะประมาณ สามเมตรถึงสี่เมตรได้นะครับที่สายตาผมส่วนส่วนตัวสายตาผมมองเห็นนะนะ แต่ถ้าเป็นคนหนึ่งสายตาดีหน่อยก็อาจจะได้ถึงห้าเมตรเลยก็ก็แล้วแต่สายตาคนนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยประมาณสามถึงห้าเมตร นะครับระยะส่องใกล้ๆนี่แหละ นะครับ กำลังพอดีนะครับ ส่วนฟังก์ชันไฟสีแดงเนี่ย เหมาะกับ ไฟฉุกเฉินนะครับถ้าจะเอาไว้ส่องแบบ อ่านหนังสือหรือหาของนี่ก็น่าจะได้แค่ระยะใกล้ๆนะอย่างเช่นเรานั่งบนรถทัวร์หรือ บนเครื่องบินนะครับส่องหาของในกระเป๋าเนี่ย สีแดงก็ก็พอได้อยู่นะครับส่องหาของพอได้อยู่เนี่ยก็พอจะมองเห็นอยู่นะ อ่ะ ไม่มีโหมดจำอะไรเลยนะครับกดก็คือไล่ระดับไล่ฟังก์ชันไปแล้วก็ปิดแค่นั้นเอง นะครับอ่า ส่วนความอึดของแบตเตอรี่นะครับเท่าที่ใช้งานมาสักระยะหนึ่งเนี่ยน่าจะ เกือบเกือบเดือนได้นะครับ เปิดไฟสว่างสูงสุดอย่างเงี้ยครับ นี่ ก็ ไม่ต่ำกว่าชั่วโมงครึ่งนะครับที่ผมใช้งานนะประมาณนะครับใช้คำว่าประมาณเพราะว่า เออ ผมไม่ได้เปิดแช่ต่อเนื่องแบบจริงจังหรืออะไรนะครับแต่ว่าเท่าที่เปิดปิดเปิดปิดเนี่ย ดูจากขีดนะครับที่มันลดไปประมาณสองขีดเนี่ย ก็ประมาณสี่สิบกว่านาทีได้นะครับหรือ ถ้าเปิดโหมดแบบ ความสว่าง drop ลงอย่างอย่างอย่างอันนี้ครับ เนี่ยตัวดับอย่างเงี้ยน่าจะได้ถึงประมาณสอง สองชั่วโมงเลยนะ นะครับโดยประมาณนะครับโดยประมาณนะครับซึ่ง ถามว่าเพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันไหมผมว่าเพียงพอนะอย่างเช่นว่า เราเอาไว้ส่องหาของส่องนู่นส่องนี่ไว้ส่องเวลาไฟดับ หรือว่า ไว้ส่องขี่จักรยานกลางคืนไว้วิ่งกลางคืนเนี่ยผมว่าก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่คนเราก็จะ ใช้เวลาวิ่งระยะประมาณสักชั่วโมงนึงนี่ก็เหลือเฟือแล้วครับวิ่งวิ่งช่วงใกล้เช้าใกล้รุ่งนะแต่ว่าแสงสว่างมันไม่ได้สว่างมากนะอย่างที่บอก นะครับจะแนะนำอีกตัวหนึ่งดีกว่านะครับที่ราคาสองร้อยแปดสิบกว่าบาททรง คาดหัวอันนั้นจะใช้ได้ประมาณสองชั่วโมงเต็มๆนะครับชั่วโมงนิดๆนะครับ อันนี้ก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆถ้าแสงสว่างสูงสุดนะครับแต่ถ้า drop แสงลงมานะครับก็จะได้เยอะกว่าเดิมนะครับก็อาจจะประมาณสองชั่วโมงนะครับ อ่าโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ มีความร้อนนิดหน่อยนะไฟฉายเวลาเปิดใช้งานครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับร้อนมากครับอุ่นโอเคนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทครับอย่าไปคิดอะไรเยอะนะครับ ซื้อไว้แล้วก็โยนไว้ที่หน้าทีวีหรือว่า เอ่อโยนไว้ในใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค์หรือ โยนไว้ในเก๊ะรถก็ได้นะครับ เอาไว้เป็นไฟฉุกเฉินเวลาแบบ ส่องหาของรถเสียอะไรเงี้ยผมว่าเหมาะนะ มันไม่ได้แพงมากครับ หรือว่าจะถอดตัวสายนี้ออกแล้วก็เอาเป็นแบบ เนี่ยใช้งานแค่นี้ก็ได้นะครับเหน็บกระเป๋าเสื้อเหน็บกระเป๋ากางเกง นะครับเห็นไหมครับมันเหน็บได้สอง สอง อ่า สองทางนะครับเหน็บอย่างนี้ หรือจะเหน็บด้านนี้ก็ได้นะครับ ด้านแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้นะครับ ได้สองแบบ นะครับ ในราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทกับฟังก์ชันที่มี เซ็นเซอร์มาให้ด้วย ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าให้มาทำไมนะครับ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้ใช้นะ ถ้า ถ้า อ่าให้ผมเสนอแนะนะครับ ตัดฟังก์ชันเซ็นเซอร์ออก แล้ว เพิ่มความยาวแล้วใส่แบตเตอรี่มาให้มันอึดขึ้นดีกว่านะครับ เซ็นเซอร์อันนี้ผมไม่ได้ใช้นะ ส่วนตัวผมก็ไม่แน่ใจว่า คนส่วนใหญ่ที่เขา ชอบเซ็นเซอร์ตัวนี้กันนะเขาเอาไปใช้แบบไหนกันนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจ โอเคนะครับ ประมาณนี้สำหรับไฟฉาย เอ่อมันไม่มีชื่อเนาะ ไฟฉาย No Name ตัว หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท จากเพจแบตเตอรี่ไทยแลนด์นะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ไว้ด้วยนะที่นี้ นะครับ หาเวลารีวิวจนได้นะครับ <laughs> ก็กราบขออภัยด้วยที่รีวิวช้า นะครับ ส่วนท่านใดสนใจ สามารถเข้าไปที่ Facebook ได้นะครับแบตเตอรี่ไทยแลนด์ นะครับ เดี๋ยวหาให้อีกรอบนะครับ แบตเตอรี่ไทยแลนด์เป็นเพจแบบนี้ นะครับ เพิ่งสั่งผมเพิ่งซื้อ ครีมจากเพจเข้ามาเลยนะ เป็นครีมมือสอง แต่ว่าสภาพยังดีและราคาไม่แพง นี่ครับ แบตเตอรี่ไทยแลนด์เห็นไหมครับ นี่ตัวนี้เลยยังขายยังมีขายอยู่นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทเองนะครับ ค่าส่ง สามสิบ บาท ค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะครับ ไฟฉายไม่ถึง สองร้อย ได้ขนาดนี้โอเคเลยนะ นะครับ ในเพจก็จะมีอื่นๆอีกมากมายนะครับ อย่างเช่น ไฟฉายลำโพง ครีมอเนกประสงค์ แบตเตอรี่ไฟฉายต่างๆนะครับ ฝากไปกดติดตาม เพจพี่แกด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นสปอนเซอร์ที่น่ารัก ให้กับช่อง J.Knight ของเรานะครับ แล้วก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับกลุ่มพันธมิตรคนรักอุปกรณ์ อี ที ซี ของเรานะครับ แต่ว่า อย่างที่ผมบอกคือรีวิวผมรีวิวตรงไปตรงมานะครับ มีข้อพิจารณาอะไรตรงไหนก็บอกตามนั้นนะครับ อันนี้ข้อดีมันคือราคาถูกพกง่ายนะครับ ข้อพิจารณาคือ เอ่อ ตัวแสงสว่างมันไม่ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันที่เป็นเซ็นเซอร์เนี่ยผมส่วนตัวผมเองไม่ได้ใช้ นะครับ กับอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผมมองว่าเป็นข้อพิจารณานะคือ ตัว ตัวล็อกสายมันเนี่ยมันเป็นแค่แบบเหน็บเข้าไปอย่างเงี้ยครับ โอกาสที่มันจะหลุดเนี่ยมีนะครับมีนะครับอาจจะหลุดง่ายนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ทำกิจกรรมโลดโผนหรือขยับตัวเยอะอะไรก็อาจจะอาจจะไม่หลุดง่ายขนาดนั้น นะครับอันนี้ก็เป็นข้อพิจารณานิดหน่อยนะครับนิดหน่อย นะครับกับข้อเสนอเนี้ยคืออยาก ถ้าไฟฉายตัวเล็กแบบนี้ราคาถูกขนาดนี้อยากให้ตัดตัวเซ็นเซอร์ออกแล้วไปเพิ่มเป็นแบตเตอรี่ ให้ดีกว่านะครับจะได้ใช้งานได้ยาวๆสัก สองชั่วโมงนะครับพื้นฐานหรือไม่ก็ชั่วโมงครึ่ง ประมาณนี้ส่วนอันนี้มันใช้ได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆนะครับในแบบเต็มที่นะ นะครับแต่ว่า ถ้า เราลดแสงลงมาก็อาจจะได้เยอะเพิ่มขึ้น นะครับจากการใช้งานจริงนะครับโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับใครยังไม่เข้ากลุ่มพันธมิตรของเราซี รีบไปเข้าเลยนะครับเดี๋ยวมี โอกาสมีจังหวะดีๆแจกของเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีอะไรพูดคุยสอบถามกันได้ในกลุ่มนะครับกลุ่มเรา ง่ายๆสไตล์แบบกันเองนะครับช่วงหลังๆมาอาจจะเห็นว่าผมแบบ จู้จี้จุกจิกเพิ่มกฎอะไรโน่นนี่นั่นนิดนึงแต่ว่าจริงๆผมแทบไม่ได้ใช้เลยนะไอ้กฎพวกนั้น นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า เพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มเราเนี่ยน่ารักทุกคนนะครับ ก็คือไม่ได้ปฏิบัติอะไรออกนอกลู่นอกทางผมก็เลยแค่เพิ่มเพื่อดักไว้กันไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปพูดคุย อีกทีนึงเกี่ยวกับพวกกฎต่างๆที่ผมสร้างขึ้นมานะครับจะได้เข้าใจตรงกันเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ น่าจะครบถ้วนแล้วแหละเนาะโอเคนะครับสวัสดีครับผม นี่จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ ไม่ถึงสองร้อยใครสนใจไปจัดได้เลยนะครับ